พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ลงพื้นที่ติดตามความก้าวหน้าโครงการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ พร้อมทั้งเปิดโครงการระบบเครือข่ายน้ำหนองหวาย ตำบลหนองลาด อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร ในวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรมทรัพยากรน้ำได้ดำเนินการพัฒนา ปรับปรุง ฟื้นฟู อ่างเก็บน้ำหนองหวาย พร้อมเสริมระบบกระจายน้ำพลังงานแสงอาทิตย์ สามารถแก้ไขภาวะขาดแคลนน้ำเพื่อการเกษตร และเพิ่มประสิทธิภาพการกระจายน้ำให้แก่ชุมชน
ตรงนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างให้กับการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่แถบอีสานหลายพื้นที่ครับที่มีลักษณะเช่นนี้นะครับและตรงนี้เป็นหนึ่งในโครงการเมื่อเสร็จโครงการแล้วเนี่ยนะฮะจะมีประชาชนได้รับประโยชน์ในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนมีน้ำใช้อุปโภคบริโภคและพื้นที่เกษตรในการที่จะยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับพี่น้องประชาชน ในพื้นที่เขตอีสานของเราครับ